เราเมื่อกี้บนเวทีเป็นไงฮะ
เออยังไงล่ะนี่แหละ
สนุกมากๆค่ะ คือเหมือนแบบทุกครั้งที่มีงานที่แบบว่าให้เราไปร้องเพลงอ่ะ บอกแล้วจ้างร้อยเล่นพันหนึ่งหมื่นหนึ่ง
เออ
เมื่อกี้เล่นเต็มที่เลย
เออร้องสดด้วยเมื่อกี้กับ
สุด
ร้องสดค่ะร้องสดทุกงานค่ะ
เปียโนพี่โตด้วย
แล้วเมื่อไหร่จะไปร้องกับคุณโอบบ้างคะ
แล้ว
อ่าคนละเลย
เอาเข้าเลยเหรอ
ก็แล้ว
เอาเลย
เข้าเลยเลยเดี๋ยวจะถามเรื่อง
ก็แล้วแต่โอกาสแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มีแผน
กับโตก่อน
เออมีงานติดต่อบ้างยังพี่ปางให้ไปออกด้วยกัน
มีค่ะมี
วาเลนไทน์นี้ไหมคะ
เออ
เออ
วาเลนไทน์พรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
เออ
บอก
พรุ่งนี้ทำอะไร
บอก
รับงานไหม
พรุ่งนี้เนี่ยค่ะพรุ่งนี้ไม่มีงาน
อ๋อ
นี่โอบก็ไม่มีงานเหมือนกันไปไหน
บอกเลยว่าว่า
โอบไม่อยู่เมืองไทยอย่างนี้นะ
หรอ
อันนี้เราบอกใครหรือเปล่าคะ
เออแต่โอบไม่อยู่เมืองไทย ช็อต feel อีก
ไม่ไม่มีนัดหรอคะพรุ่งนี้คุณปราง
ว่างอยู่
อ่า
รู้สึกไงว่าหลายคนมองว่าวาเลนไทน์นี้เราจะไม่เหงาแล้ว
นี่แหละ
ก็ไม่เหงาทุกวันอยู่แล้ว
วายอันนี้บอกหรืออวดฮะหรือยังไง
ไม่เหงาอยู่แล้วเพราะมีเพื่อนดีๆครอบครัวน่ารัก
อ่าแค่มีความรักรอบตัว
ความรักรอบตัวเรา
มีไม่แอบลุ้นหรือว่าแบบ
เออ
คาดหวังอะไรไหม
ไม่ลุ้นไม่คาดหวังเลยค่ะอย่างที่บอกชอบความเป็นธรรมชาติไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะคะขอร้อง
เออแล้วสิบสี่กุมภาเนี่ยคือจะได้เป็นช่อดอกไม้หรือว่าต้นไม้หรือว่าอะไรฮะ
ก็ยังไม่รู้เพราะวันนี้ยังไม่ใช่วันที่สิบสี่ไง
แล้วอยากได้อะไรเราชอบอะไรต้นไม้
ไม่ไม่อยากได้อะไรเลย อยากขอแค่เวลาก็พอ
ต้นไม้ได้ไปแล้วไงตอนเออตอนเขามาพิธีไง
อ๋อ
ต้นไม้เขามีไว้แสดงความยินดีค่ะ ไม่ได้แสดงความรัก
ว้ายแล้วแสดงความรักต้องทำยังไงอ่ะแสดงความรักต้องทำยังไงหรอวิดีโอคอล
ทำการบ้าน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยองค์ประกอบดีมากเลยอ่ะ
รอไหมรอ
คิดถึง
video call ไหมรอ video call เขาไหมพวกเนี้ย ไม่รอ
ไม่รอ
ไม่รอหรอ
รอทำไม
ปางเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วปางก็พูดถึงเรื่องเวลาครั้งนี้ปางก็พูดถึงเรื่องเวลาอีก
เออ
แสดงว่าโอบเขาไม่ค่อยมีเวลาให้หรอ
ใช่คือสำหรับปาง ไม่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 ใช่ว่าเขาไม่มีเวลาให้เรายุ่งมากด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็พยายามที่จะหาเวลาเจอกันอยู่แล้วหมายถึงว่าอย่างที่บอกว่ากว่าจะพัฒนาอะไรได้สำหรับบางเวลาเป็นเรื่องสำคัญเหมือน
เออ
อ่า
กับว่า มันควรจะได้เรียนรู้กันและกันให้มากก่อนที่จะแบบตัดสินใจอะไร
สบายใจไหมคุณปางว่าแบบว่าเออโอบเขาพูดก่อน เขาเหมือนแบบเปิดเกมรุกก่อนอะไรเงี้ย
ก็ดีพอที่ผ่านมาบอกให้เขาจีบแบบไม่จีบไง
อ่า
เขาก็เลยแบบ
ก็เป็นแบบนั้นไป
ไม่กล้า
แต่ว่าเรารู้รู้มาตลอดว่าจริงๆเขาก็มีใจให้เรา
ก็รู้แบบไม่รู้ไง
เออ เออกลิ่มกลิ่มมายังไง
ก็อยู่ตลอดไงไม่ไปไหนเลย
อ๋อเหรอคือเขาพยายามโทรหาเราตลอดทักทายถามตลอดหรือยังไง
แต่เป็นแบบเพื่อนกันค่ะ
เออทุกวันนี้ happy กับกับการแบบค่อยๆเป็นค่อยไป
ใช่บางอย่างที่บอกบางไม่ชอบให้ใครมาจีบบางแบบรุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแบบ เขาก็อยู่แบบเป็นเพื่อนเราให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบธรรมชาติดีจริงใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เวลาหันมาปุ๊บก็เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ไม่ได้เห็นตลอดแบบก็บอกอยู่ไม่ค่อยมีเวลา
เออเขาหรือเราไม่ค่อยมีเวลา
ทั้งคู่ทั้งคู่
เออ
เราทำงานเยอะเขาเที่ยวเยอะ
เออเออแล้วได้ดูได้ดูบทสัมภาษณ์เขาไหมว่าจุดเริ่มต้นที่เขาได้มาเจอเราหรือคิดถึงเราเนี่ยคืออะไร
เขาบอกว่าอะไรนะคะ
เขาบอกว่าเขาแบบหาแบบนักแสดงคนนี้ไม่ได้แล้วเขาแบบเปิดไอจีมาแล้วโผล่ขึ้นมาเป็นรูปเรา
อ๋อเรื่องที่ไปเป็นนางเอก เอ็ม วี ใช่ไหมคะ
เออ
ก็เป็นพรหมลิขิตไง
อ่ะพูดเองเลยเหรอ
เรารู้เราก็รู้สึกอย่างนั้นหรอ
พูดเองเลยเหรอ
พูดเล่น ก็ก็บอกว่าสไลด์ถ่ายไอจีเราเจอไงก็แสดงว่าแบบเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าไม่รู้
เออเออ แต่ว่าเราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่ามันคือพรหมลิขิตทำให้แบบมาเจอกัน
ไม่ตั้งแต่รู้จักกันมารู้สึกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากกว่าหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบอย่างที่บางบอกเขาให้คำปรึกษาอะไรบางเยอะมากในฐานะแบบ ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่คุยกันเฉย
เออ กำลังใจแบบว่าเขาเรียกการส่งเสริมนั่นใจกันอะปางเขาส่งเสริมเรายังไงบ้างเพราะทำงานมันก็เหนื่อยมันก็ล้า
ก็
ตามค่ะ
ไปไหนเออ
<laughs> เอาใหม่
เออ
กำลังใจเหรอคะ
ปวดท้องเดี๋ยวพาไปได้เลยนะคะ
ว่าพาราว่านี่แบบว่าพารา
ก็ให้กำลังใจคือส่วนใหญ่เขาก็เขารู้ว่าเราเจออะไรดราม่าเยอะ
พาราแล้วข้างหลังข้างหลัง
เออเออ
ส่วนใหญ่เขาก็แค่เป็นกำลังใจให้เฉยๆว่าแบบเออทำได้อยู่แล้วอะไร
มันมีแบบ feel อ้อนๆไหมอ้อนๆแบบเราเหนื่อยอ่ะ
เออ เสียงสามเสียงสี่อะไรเงี้ย
อ่ะลองโทรศัพท์ดู
ลองแกล้งอ้อนดูแกล้ง
เออ
เออ
อ้อน
แกล้งอ้อนให้ดูหน่อย
เออ
ใครอ้อนใครเดี๋ยว
ไปปาง
เขาอ้อนเราไง
เอาปาง
โอบอะอ้อนเราไหมหรือเราอ้อนโอบเอางี้อะ
ต้องตอบด้วยเหรอเนี่ย
ตอบสิเราเป็นดารา ตอบบนแหละดาราห้ามมีปิดบัง
เออ
กับเพื่อนมันก็อ้อนได้ไงกับเพื่อนก็อ้อนได้
เออ
ลองอ้อนให้ดูหน่อย
ไม่เอา
อ่ะแสดงว่ามี
ปรางเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมได้ดูเขินจังเลยอะปราง
แสดงว่ามี
ทำไมชอบเขินอะ
ไม่มีไม่มีพอแล้วพอแล้ว
มีมี อ่ะแล้วปกไม่ปกติเราคุยกับเขาเราเราคุยน้ำเสียงแบบไหนปรางเช่นสมมติโอบโทรมาฮัลโหลปราง
ก็เสียงนี้แหละสวยอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้ว
อ่า
จริงเหรอ
เนี่ยอ่ะปากมาเลย
เราเรียกเขาอะไรบางเรียกเขาอะไร วันเนี้ยดู
เขาบอกมีคำโอบบอกว่ามีคำเรียกเฉพาะสองคน
ไม่จริงไม่ใช่ยังไม่ได้ตอบอะไรทั้งนั้นพูดเธอโกหก
ที่บอกหลังไมค์ค่ะ
พูดเธอโกหก
พูดหลังไมค์ค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม
จริง
มีไหมมีไหมล่ะ
แต่ว่ามี
มีไหมล่ะ
ไม่จริง
แต่ว่ามี
จริง
บอกบอกอยู่ว่า
เออ นี่ก็โป๊ะ
โม้แล้วไม่มีค่ะเรียกกันปกติค่ะ
เออ นี่แหละโอบเหรอเรียกโอบ
ก็เรียกออก
งั้นถามก โอบได้ดูสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วไหม
อ่า
ได้ดูแล้วหรือยัง
ดู
เขาว่าเขาเขาเขายังไงบ้าง
เขาดู เขาเบอร์เขาดูอยู่ตอนเนี้ย
ไม่แล้วครั้งที่แล้วเขาดูเรารู้สึกยังไงบ้างเขาชอบเราอยู่ไหมว่าที่เราขำขนาดนั้นอ่ะ
เออ
ชอบอยู่แล้ว
สุดๆเรามันสาวรุ่นใหม่เออ
ว้ายหนึ่งตอบขนาดนี้คำถามต่อไปถามว่าอะไรดีถ้าเป็นนักข่าวอ่ะ
คือ
เออ
จะถามอะไรอีกไม่มีอะไรจะตอบแล้ว
ก็ถามว่าเขาพอเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่แต่ เขาแซวเราว่าไงบ้างฮะ
แซวว่าอะไรหรอก็แซวว่าแบบจีบไม่ได้เราเลยหรอ
อ๋อ วันนั้นชาวเน็ตเป็นห่วงปางว่าวันนั้นผมร่วงไหม การม้วนผมแบบอะไรของเราอ่ะวันนั้นอ่ะ
ก็เป็นห่วงอยู่แต่วันนี้
เออ
ผมสวยอยู่
อ่ามันเขินเหรอที่นักข่าวเขาขยี้เหรอหรือยังไงปลาง
ก็เขาไม่ได้คอนเทนต์สักทีเขาก็ถามไม่อยู่
อ๋อเขาไปขยี้เรา
พอเราตอบว่าเออโสดอยู่แต่จีบไม่ได้แล้วนะคะจบเลย
เออ เออเออ
เพราะว่าไงเพราะว่าโอบจีบอยู่
ยอม
บอกว่ามีเจ้าของแล้วเนี่ยเหรอ
ก็คุยอยู่คนเดียว
เขาคุยทีละคน
ไม่คือปกติเวลาคุยกับใครเนี่ยมันจะคุยคนเดียวเพราะฉะนั้น
เออ
การที่ปาบอกว่าจีบไม่ได้แล้วไม่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนกันแต่หมายถึงว่า
อ่า ศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่แล้วเราเป็นคนที่แบบชอบคุยกับใครอ่ะคุยคนเดียวเพราะฉะนั้นอ่ะขอคุยกับคนนี้ก่อน
เออ
เดี๋ยวว่างบอกใหม่
อ่า
อ่า
ก็ไม่นานหรอก
แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
อ่า แสดงว่าไม่ใช่คนคุยแล้วมันจะพัฒนาไปมากกว่าคนคุย
ก็เดี๋ยวพักอะไรยังไงเดี๋ยวบอกแต่ตอนนี้ยัง
เออ
หลังว่าหลังวันหลังวาเลนไทน์ขยับสถานะไหม
หรือว่าหรือ เออหรือว่าพรุ่งนี้มันจะเปลี่ยนสถานะ
ก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ไงไม่รู้
อ่า
ตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้ตื่นเต้นไหมแบบคนจับต้องเยอะเลยอ่ะ ตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่เคยตื่นเต้นกับวันวาเลนไทน์เท่านี้มาก่อน
ทำไมมันมันอาการมันเป็นยังไงรออะไรหรือมันยังไง
ไอเราไม่ได้รออะไรแต่คนทั้งประเทศรออะไรอยู่
อ่าไม่แต่มันกระชุ่มกระชวยใช่ไหมปาง มันดูปางกระชุ่มกระชวยมากกับวาเลนไทน์ปีนี้อ่ะ
ใช่คือปกติว่าวันวาเลนไทน์มันก็จะเป็นวันแบบวันแห่งความรักใช่ไหม
เออ
แต่อันเนี้ยมันลุ้นๆไงก็ไม่รู้
มันเริ่มหรือยังหมายความว่าจากความเป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยปางเริ่มมีความรักให้กับโอบหรือยังคะ
มันตรงไปเหรอคำถาม
อะไรอ่ะ
มันแรงไป
มันตรงไป
ได้ไหมเหรอ
นี่เก็บไว้เดี๋ยวฉันมีงานสัมภาษณ์อีก
เริ่ม โอ้ยเดี๋ยวมีงานเดี๋ยวหาประเด็นให้ใหม่ไม่ต้องกลัวตอบได้เลย
ไม่มันก็เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆพัฒนาแต่มันก็เป็นธรรมชาติดีหมายถึงว่าแบบ
อ่า
มันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจากแบบเพื่อนร่วมงานมันก็แบบเออสนิทกันมากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางว่ามันก็แบบ
เออ เออ
มันไม่รีบดี
เออแต่เราก็เริ่มมีความให้ใจเขาแล้ว
ก็คุยอยู่คนเดียวก็ก็บอกเราไงว่าแบบโสดแต่ไม่างแล้ว
เออ รักเขาแล้วเหรอคะ
ไม่พูดหรอก พอหรือยังได้หรือยังคอนเทนต์อะ
ยังไม่ได้เลยเลย
ยังไม่ได้เลยเลยตอนเนี้ย
อ่ะ งั้นพรุ่งนี้ลงรูปสวยๆกันเดี๋ยวจะแบบเอาประกอบข่าว
เออ
ลงรูปสวยๆนะ
ได้ค่ะไม่ว่างมีนัดแล้วพรุ่งนี้
อ้าว ไม่ที่บอก
สรุป
อ๋อไม่มีประโยคจบเหมือนกันที่แล้วก็จบเหมือนกันประโยคนี้
สรุป
ก็คือ
ไม่ว่ามีนัดแล้วพรุ่งนี้
เออ คุณนี้สรุปไว้ไง
ไม่มีงานแต่มีนัดแล้วค่ะ
อ่านัดกับใคร
มีอยู่คนเดียวก็เลยต้องไปกับคนนั้นค่ะ
ลงรูปกี่โมง
โอเคไหม
โอ้
เออ
เออ
หวานกี่โมงหวานกี่โมง
ขอคิดดูก่อน
นั่งดินเนอร์แล้วสลับกันถ่ายคนละมุมนี้หรอ คอนเทนต์ซ้ำนะคิดใหม่นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ซ้ำแล้วหรอใช่ไหมนะ
ไม่ซ้ำ คู่ถ่ายเราอย่าไปถ่ายอย่างนั้นเราแบบมุดไปใต้โต๊ะบ้างแล้วเซลฟี่ไหมเออ
เอานะเดี๋ยวก็รู้
พรุ่งนี้
ปล่อยฉันไปเถอะ
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหมเอาแค่นี้
ไม่ไหวแล้วไม่
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหม
ผมนะครับผมยุ่งค่ะช่างผมมองแล้วค่ะ
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหมคะปาง